ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับก็วันนี้ถอนเป็นไร่สุดท้ายแล้ว วันนี้มากันเยอะมากครับวันนี้10กว่าคน15คนนะครับ ก็คิดว่าจะไม่จมแล้วนะครับ วันนี้ก็ดินแห้งๆแล้วนะครับ ก็เข้ามา แต่ก็ไม่พ้นต้องติดอีกนะครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมนะครับ ของเรา ทุกไร่จะต้องมีการจมนะครับ ของเรา
ข้างเดิมอีกต่างหาก
ใช่ครับ
ข้างเดิม
ทีมงานเราถอนด้วยกันมาเกือบครึ่งเดือนครับ ก็จมไปนับไม่ถ้วนนะครับคันนี้
รถอะไรไม่แรงเลย จมทุกทวนเลยคันนี้เลย
โดยความเชี่ยวชาญของโชเฟอร์ของเรานี่ครับ L47
ไปตรงงานนั้น
งานไหนงานนั้นครับ
แรงตัวช้าแล้วก็ยังมีอีก
<laughs> วันนี้คิดว่าจะไม่จมนะครับเนี่ยดูสภาพดินแห้งๆนะครับนี่ ก็อย่าประมาทนะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ถอนมันช่วงนี้ แบกได้เป็นแบกนะครับ อย่าเข้ามาครับ
จัดหนักอีกแล้ว
ก็วันนี้มา3คันนะครับ คันสีส้ม LC0 คันหนึ่งนะครับ แล้วก็ LC7 2คันนะครับ เดี๋ยวเอาคันนั้นมาลากนะครับ แล้วกำลังถอดสลักก่อนโอเคครับ เราลองดูคันหนึ่งก่อนนะครับเผื่อจะขึ้น มีโอกาสขึ้นนะครับ เพราะว่าล้อหมุนนะครับนี่โอเคครับได้อยู่ครับ
ลุม
ฝั่งนู้นถอดสลักยังไม่เสร็จเลยครับรถออกแล้ว โอ้ยอะไร เดี๋ยวผมให้ดูรอยจมครับ <laughs> อะไร
ไม่ตีไม่ตีเฮ้ย
ไหนนะน่าลงไปยืนดิ ให้ไปยืนไม่ได้ให้ไปนอน <laughs> โอ้โห ก็ดินมันอ่อนครับตรงนี้ โอเคครับ ก็น่าจะไม่มีเหตุการณ์รถจมอีกนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะจบเท่านี้นะครับ ให้ดูประชากร 15 คนนะวันนี้ ได้3เที่ยวเองครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ